ป๊าดดอกใหญ่งามเลยพี่น้อง เกิดอยู่ข้างทางสิค่ะ ดีบ่มีใครเห็น เก็บพี่น้อง โอ้ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ดอกใหญ่เลยพี่น้องจ๋า มีลูกพร้อม มีลูกสองลูกพี่น้อง คืองามแท้ ว้าว โอ้ยตอนสวนเลยพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวเดือนพาเข้าป่าพี่น้อง มาเก็บเห็ดผึ้งหวาน ให้ลูกค้าพี่น้อง ให้ลูกค้าพี่อยู่สวิตเซอร์แลนด์จ้ะ เลาซื้อข้อยทุกปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้อยก็มาพ้อเห็ด เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน นี่ดอกพี่น้อง ข้อยบ่ได้ถ่ายวิดีโอค่ะ มันอยู่อันข้างทางค่ะ ให้คุณสามีจอดให้คราวหนึ่ง ฟ้าวไปเก็บ บ่ได้ถ่ายเนาะ บัดทีนี้เข้าป่ามาก็มาเจอนี่ค่ะ ดอกแรกค่ะ ไปจ้าพี่น้อง ไปเก็บเห็ดซอยข่อยนะจ้า สองดอกพี่น้อง คนหลายหลายมื้อจ้ะพี่น้อง อันเต็มป่าอยู่พี่น้อง มีพี่น้องล่ะ ป๊าดจ้าพี่น้อง สองดอกแฝดเลยจ้า แฝด พ้ออีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยจ้ากำลังออกงามๆอีหลีจ้ะ โอ้ยเห็ดงามอีหลีจ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะจ้ะเนาะ ข้อยบ่ใส่ถุงมือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ร้อนจ้ะ <laughs> อากาศร้อนในป่าพี่น้อง อากาศประมาณ 20 กว่าองศาค่ะ 22 นี่ล่ะ เก็บค่ะ ตาฮักเลยพี่น้อง ตกออกอยู่จ้า ไปเก็บเห็ดนำข่อยพี่น้องเอ้ย ดอกอ่อนๆพี่น้องจ้า <laughs> ข่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยจะเอาเป็นไปลูกค้า <laughs> กำลังแกงแซ่บค่ะพี่น้อง พี่น้องนั่นดอกหนึ่งจ้า ว้ายกำลังขึ้นพี่น้อง นี่หม่องเดียวกันนี่จ้ะพี่น้อง นี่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 ที่เก่าค่ะพี่น้องบ่ได้ไปไสค่ะ เฮ้ล่ะกำลังงามพี่น้องกำลังขึ้นงามเลยจ้ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันเด้อ เก็บเก็บจ้ะ โอ้ยงามบ่พี่น้อง นอนเอเลอยู่จ้ะถือไม้ทับ คืองามจ้ะพี่น้อง ตั้งเทเลออยู่ดอกเดียววะ <laughs> บ่มีหมู่บ่จ้าบ่มีหมู่บ่เก็บพี่น้อง เก็บเก็บเก็บงามจ้ะ คืองามแท้ ว้าว โอ้ยอ่อนซ้อนแท้พี่น้อง ว้าวว้าว อ่อนๆเลยจ้านี่กำลังแซ่บเนี่ย พี่น้องบ่ค่อยบ่เห็นเห็ดเหรอ สัตว์ป่า โอ้ยเห็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ะ สัตว์ป่า ได้อยู่พี่น้องขาได้อยู่พี่น้อง สัตว์ป่ากินใหม่ๆ เอาคือเก่า สัตว์ป่ากินใหม่ๆเหลือแต่ขาพี่น้องเอ้ย นี่สิล่ะจ้ะ มาว่าทัน ก็จะเป็นสภาพแบบนี้พี่น้องจ๋า <laughs> สิโตนเนาะค่ะพี่น้องพี่น้อง ฟังฟัง นี่ โอ้ย ดอกอ้อๆเลย เก็บหน่อยพี่น้อง นี่ อยู่ในป่าหกๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเด้อ มีป่าหกๆแบบนี้ ผิดหวัง เก็บใส่ตะกร้า พี่น้อง เศร้าเมียเนาะค่ะเนาะ ตัดขาเห็ดไป ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ยุงก็หลาย <laughs> ได้ดอกอ่อนๆค่ะพี่น้องจ้ะ จะเห็นบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ยโทษเด้อจ้ะ อ่อนๆบ่ต้องตัดหลายพี่น้อง บ่ค่ะปัดดินออก ใส่ตะกร้านี่ค่ะดอกแรก อันอยู่ข้างทางบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง จอดรถบ่ได้โดนเนาะค่ะเนาะ <laughs> จอด เห็นเธอเลยจ้ะ อ่อนอ่อน ปัดดินออกนิดๆสวยงาม ก็ ดอกที่สองค่ะสามสี่ <laughs> ดอกที่สี่ ดอกนี้ก็เป็นแฝดเลยจ้ะ อันขึ้นน้ำอันต้นสนนะคะพี่น้องดินเยอะ จะขึ้นน้ำอัน มอดนี่บ่ค่อยมีดินค่ะ ทำความสะอาดยากจักหน่อย ขูดขูดออก ค่อยไปเฮ็ดทำความสะอาดอยู่บ้านใหม่ค่ะ เพราะว่าดินเยอะ เซาเมื่อยพี่น้อง เจ็บคอเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นต่อมทอนซิลอักเสบค่ะพี่น้อง อันนี้ <laughs> นี่พี่น้อง คันว่าบ่ทันมันก็สิเหลือแต่ขา <laughs> แบ่งกันกินนะคะพี่น้องเนาะ กับสัตว์ป่า กระรอกกระแตหลายค่ะ ป่า ได้แต่ขา เอาคือเก่าค่ะพี่น้อง ขานี่แซ่บค่ะ ไปทอดไปตากแดดไว้จะทอดก็แซ่บเด้พี่น้อง ดอกน้อยๆ อ่อนๆ กำลังขึ้นนะพี่น้อง ข้อยมาป่านี่ทุกมื้อเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเกือบทุกมื้อ ข้อยเว้นมื้อมา เต็มป่าคือเก่า ดอกน้อยๆ ตุกอุก คลิปนี้สิเอาแต่เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานเนาะ คลิปนี้เก็บเห็ดส่งลูกค้า เน้นเห็ดผึ้งหวานจ้ะ เก็บเห็ดส่งลูกค้า ค่ะ ออเดอร์มาเห็ดผึ้งหวาน 50 แฟรงก์จากสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องจ้ะ พี่น้อง ตั้งเทอเลอร์ถ่าข้อยอยู่จ้า จะมาดอกงามแท้ โอ้โห เพิ่นกำลังขึ้นเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ แม่พี่น้องจ้า ตันซ้อนแต่ขา ขาตันซ้อนเห็ดพี่น้อง เจ็บไหมจ้า ว้าว โอ้ลาลา มางามแท้ ตัดขา อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ขูดๆ ออกจ้ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง บ่ไกลกันจ้า หมานหมานมื้อนี้พี่น้อง หมานหมาน เก็บซอยหน่อยพี่น้องจ้า นี่ ฮะ พี่น้อง ใส่ตะกร้าไว้ค่อยตัดขาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกอ่อนๆ เลย อ่อนๆ เลยจ้า กำลังขึ้นนะพี่น้องจ้า นี่ อ่อนๆเลยพี่น้องเอ๋ย แกงแซ่บจ้ะดอกซ้ำนี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง หม่องข่อยเคยเอาอันเห็ดเผิ้งดอกใหญ่ๆที่มันขาแตกนะพี่จ้า มีดอกอ่อนกำลังขึ้นค่ะ มาจ้ะพี่น้อง โอ้ย สวย สวยสวยสวยพี่น้อง ปิดไว้ ปิดไว้ ว้าว สามดอกแล้ว จุ่มนี้ ตายตายพี่น้อง ขึ้นนำเหง้าไม้ เจ้าได้ติพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ สองดอกเลยพี่น้อง อยู่ในตอไม้ โอ้ย โอ้ พี่น้องรถ ขายังเหลือข้างในเลยพี่น้อง เป็นแต่ก็งามเลยพี่น้อง ค่ะ ดอกหนึ่ง ค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ออกบ่ได้แล้วเพิ่น มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เห็นบ่คะ ไปอยู่ในพุ่นน่ะ หนีสายตาข่อยบ่พ้นเนาะพี่น้อง <laughs> สองดอก สองดอกใหญ่ๆ สองดอกใหญ่ๆ งามๆ เจ้าจอด โอ้ย พี่น้องจ๋า เป็นใหญ่คักแท้ โอ้ย ได้กลิ่นหอมของมันพร้อมพี่น้อง กลิ่นหอมของเห็ด ป๊าด ดอกใหญ่งามเลยพี่น้อง เกิดอยู่ข้างทางสิ ค่ะ ดีบ่มีไผเห็น เก็บไหมพี่น้อง โอ้ ไฮไลท์ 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 งามปะร่ำปะเหลือพี่น้องเอ้ย งามโพดงามโพ งามบักแตงบักโม ใส่ตะกร้า พี่น้องเอ้ย เห็ดข่อยมีแต่ดอกงามๆ อ่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งขา ต้นซ้อนแท้จ้ะ มีลูกพร้อมเด้อพี่น้องเปีย หนึ่ง สอง ข่อยว่าสิจ่งไว้แหมพี่น้อง พวกเจ้าว่าจั่งใดจ้า มันสิยังให้ข่อยบ่ล่ะพี่น้อง หาแนวกบไว้บ่พี่น้อง โอ้ยเนาะ สิยังบ่เนาะ บาดนอนนอน จ่งไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ เผื่อยังเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๋า พ่อแม่เห็ด <laughs> ปิดเสื้อ ปิดเสื้อ พ่อแม่พี่น้อง ส่วนค่อยเอาไปปิดไว้ก่อน คนเยอะเนาะค่ะเนาะ ปิดไว้ก่อนค่ะ เป็นตะกร้าน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า หนึ่งดอก สองดอก ออกจากหม่องหั้นพี่น้องละ นั่นนั่นนั่นหม่องหั้นค่ะ หม่องข่อยเอาไปหั้นเนาะค่ะเนาะ เก็บไหมพี่น้อง อ้วนขาแตกเลยล่ะ โอ้ย ขึ้นหลายแต่ว่า มันอ่อนซ้อนฝนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขาแน่นเลยจ้ะ ขึ้นนำเหง้าไม้พี่น้องเอ้ย เอาได้บ่เนาะ เด้อ เด้อ โอ้ย โอ้ย ขา สองดอก ครบแล้วเนาะ นั่นดอกหนึ่งพี่น้องจ้า ดอกอ่อนๆ เลยจ้า โอ้ น้อง มางามแท้ โอ้ จ้า ดอกอ่อนๆ เลยพี่น้อง พี่น้องจ้า นั่นดอกหนึ่ง เรามานั่งอาบแดดพี่น้อง <laughs> อาบแดด <laughs> อาบแดดทาข่อยพี่น้องจ้า <laughs> เก็บ เก็บพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะพี่น้องละ เบิ่ง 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 เบิ่งขาพี่น้อง เบิ่งขานะพี่น้อง โอ้ย ขาแม่พี่น้อง ตอนซ้อนแท้ เก็บ โอ้ย เสียงแม่พี่น้อง ดอกก็งามนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ย่างตั้งไกลจ้ะ มาเห็นข้างทาง ปุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ เกิดทางคนย่างจังซี่พี่น้องเอ้ย มึง จ้ะ ไปเบิ่งไปเนาะพี่น้อง อัน ฮอยสัตว์ป่ากินเหล้าล่ะพี่น้องเอ้ย ขาแน่นแท้พี่น้อง โอ้ ขางามแท้พี่น้อง กบไว้ มึงนะพี่น้อง ถืกแทะไป ไปเอาดอกนั่นพี่น้อง จ้ะ ป๊าด ขาเพิ่นเนี่ยพี่น้อง ขาเล่าแม่พี่น้อง ตอนซ้อนแท้ แน่นเด้อพี่น้อง ขาแม่ โอ้ย พี่น้อง แน่นๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งขา ป๊าด งามแท้พี่น้อง สองดอกนี่ งามคักงามแน่ ใส่ตะกร้าพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง ดอกมันใหญ่แท้พี่น้อง ป๊าด ดอกนี้แม่พี่น้อง มันใหญ่แท้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ ป๊าด เบิ่งขานี่พี่น้อง เบิ่งขา โอ้ ขาพี่น้อง ขาแม่พี่น้อง ออนซอนนำข่อยบ่พี่น้องจ๋า โอ้ ดอกใหญ่คัก โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ย่างไปย่างมาข่อยมาชะงักกับเห็ดดอกนี้พี่น้องจ๋า ชะงักกับเห็ดดอกนี้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เบิ่งขาซอยข่อยแหน่พี่น้อง เบิ่งขานางนั่นล่ะ ป๊าด แน่นพร้อมพี่น้องขา เบิ่งดอก แต่ว่าดอกเหลืองแล้วพี่น้อง เก็บพี่น้อง โอ้ ขามันใหญ่แท้พี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่ที่สุดในมื้อนี้เลยพี่น้องจ๋า แน่นค่ะ ขาแน่น แต่ว่าดอกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง ป๊าด ดอกนี้ขาใหญ่พี่น้องจ๋า มึงล่ะ มึงขานางนี่พี่น้อง ตั้งเทอเลยอยู่พี่น้อง บ่มีคนเห็น ขึ้นทางย่างเด้พี่น้อง ทางคนย่างนั่นจ้ะ โอ้ ขาแม่พี่น้อง ตอนส่วนเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ก็เห็นฝรั่งย่างกายไป เอา ลาวบ่เห็นบ่พี่น้องล่ะ ดอกอ่อนๆ นี่พี่น้องล่ะ โอ้ ล่ะพี่น้อง อ่อนๆ แต่แกงแซ่บพอดีแกงเด้อพี่น้อง